อยากจะบอกว่า อย่าท้อ เพราะมันมีตัวอย่างให้เราเห็น ดูอย่างผมก็ได้ครับ จากเมื่อก่อน ก็เหมือนว่าจะไม่รอดแล้วผอม
ได้ลองทานยาสมุนไพรคุณแหม่มปุ๊บก็ อย่างที่เห็นเลยค่ะใครๆก็ถามว่าใช่หรอใช่คนป่วยไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ
ยิ้มแล้วอะแอบเห็นพี่พลยิ้ม
ในวันที่ต้องใช้เงินถึง 300,000 บาท เพื่อรักษามะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดไมอิโรมา ท้อแท้สิ้นหวัง เพราะว่าไม่มีเงิน หันมาใช้การรักษาทางเลือกคือสมุนไพร วันนี้พี่แหม่มให้คุณเกตพาเราทุกคนไปอัปเดตอาการป่วยของคุณอรรถพลโพธิพุทธว่าตอนนี้การรักษาไปถึงไหนแล้ว อาการเป็นอย่างไรบ้าง เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อย
สวัสดีครับ
โห
ป่วยไหมคะป่วยไหมเหมือนไหม
อันนี้คือพี่พล
ค่ะ
ครับผม
สามี
ค่ะ
ครับ
ไม่เหมือนคนป่วยเดียวอันนี้หนูตกใจไม่เหมือนในรูปเลยพี่อ้อยเมื่อ2 ปีที่แล้ว
ตอนแรกผอมมากผอมและเหลือง
ผอมดำเลย
กี่โลคะเนี่ยขึ้นมากี่โล
10 กว่าโล
ในระยะเวลากี่ปีคะ
ประมาณปีนิด
ปีกว่า
10 โลเลย
ๆค่ะ
แสดงว่าสุขภาพแข็งแรงมากพี่พล
แข็งแรงกินได้กินอะไรได้หมด
ค่ะวันนี้ขอมาเยี่ยมหน่อยพี่แหม่มอยากมาอัปเดตอาการว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ค่ะ
ครับผม
สุขภาพแข็งแรงไหมเดี๋ยว
ค่ะนั้นเชิญไปข้างในเลยค่ะ
ขอบุกบ้านได้ไหมคะวันนี้
ครับผมเชิญครับ
ค่ะ วันนี้มาถึงที่บ้านเลยค่ะพี่อ้อยต้องบอกว่าปกติที่เราคุยกันเนี่ยเราคุยแต่กับพี่อ้อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นคนดูแลผู้ป่วยใช่ไหมคะแต่วันนี้มาเจอผู้ป่วยเองข้างๆนี่ใช่ไหมคะใช่ตัวจริงกับคนในรูปไหมพี่อ้อย
ค่ะ ใช่ค่ะเปลี่ยนเยอะมาก
โอ้โหพี่พล
ค่ะ
เปลี่ยนเยอะมากจริงๆเอาความรู้สึกพี่อ้อยก่อน
คือตอนนั้นเห็นปุ๊บแบบ ทั้งผอมทั้งแบบหลายๆอย่างรวมๆกันก็ ทำยังไงอะไรเงี้ยประมาณนี้ก็คือพอได้ลองทานยาสมุนไพรคุณแหม่มปุ๊บก็ อย่างที่เห็นเลยค่ะใครๆก็ถามว่าใช่หรอใช่คนป่วยไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ
ยิ้มแล้วอะแอบเห็นพี่พลยิ้ม ถามนิดหนึ่งค่ะพี่พลอาการของที่เราเป็นอยู่ต้องบอกเกดต้องใช้คำว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดอะไรนะคะ
ไมอิโลมาค่ะ
ไมอีโลมา
ไมอีโลมาพี่พลอธิบายหน่อยว่าอาการเราเป็นยังไงในตอนนั้นคะ
มันจะปวดตามกระดูก ปวดตามแข้งตามขาไปหมดเลยครับพักผ่อนนอนไม่ค่อยหลับมั่งอะไรหลายๆอย่างเลยครับ จนมากินสมุนไพรของคุณแหม่มดีขึ้นเยอะทำงานมีเรี่ยวมีแรงเพราะจากเมื่อก่อน เหมือนไม่มีเรี่ยวมีแรงผอมดำดีขึ้นเยอะเลยครับ
แต่ก่อนหน้านั้นที่บอกว่าผอมดำตอนนั้นร่างกายเราเป็นไงสุขภาพเรากินได้ทานได้เลยไหมเราลุกไปไหนมาไหน
ทานได้น้อย
ก็จะบ่นมีปวดตรงที่ต้นคอที่ว่าไปฉายแสงครั้งแรกแล้วก็ช่วงเข่าขวาบ้างครั้งแรกพอทานสมุนไพรคุณแหม่มไปก็ยังไม่เคยเห็นบ่นว่าปวด
พอเรารู้ว่าตัวเองป่วยเป็นมะเร็ง แล้วก็ไม่มีเรี่ยวมีแรงทำอะไรเหมือนเดิมไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
<laughs> ทำไม่ได้คนคนนี้ก็แย่ครับ เพราะเขาเป็นคนหาสมุนไพรตัวนี้มาขึ้นมา ถ้าไม่มีคนนี้แย่เลย
ขอบคุณคุณแหม่มด้วยที่มอบสิ่งดีๆให้ไม่งั้นก็ ไม่รู้จะยังไงต่อ
แล้วปัจจุบันนี้พี่พลทำงานอะไรอยู่คะ
ทำงานอยู่โรงงานบิดโตนยังเป็นโรงงานยางรถยนต์นะครับ
อ๋อ
เข้าเป็นกะครับเช้าบ่ายดึก
แต่เราก็ไหว
ไหวครับ
โอ้งั้นถามนิดนึงตอนที่พี่พลบอกว่ามาทานสมุนไพรพี่แหม่มที่พี่อ้อยหามาให้เนาะตอนนั้นที่เราทานแล้วเราบอกว่าเราดีขึ้นนะคะพี่พลทานยังไงวันละกี่เม็ดคะ
เช้าสี่เย็นสี่
ต่อเนื่องเลย
ดีขึ้นเยอะเลย
เช้าสี่เย็นสี่กี่เดือนคะ
ปีกว่าๆแล้ว
โอ
ปีกว่า
ปีนิด
้ ระยะไหนคะพี่พลระยะ
ๆอันนี้มันไม่มีระยะค่ะ
ใช่
คุณหมอบอกไม่มีระยะ
คุณหมอบอกไม่มีระยะ
ก็คือมะเร็งชนิดนี้ไม่มีระยะ
ค่ะ
ครับผม
อ๋อแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะได้มีติดตามอาการไปพบคุณหมออีกไหมคะ
ถ้าคุณหมอจะนัดประมาณ4 เดือน1 ครั้ง
ล่าสุดตอนนี้
และค่ามะเร็งลดลงเยอะเลย
ค่ะ จากจำได้ไหมว่าจากเดิมเท่าไหร่ลดลงมาล่าสุดเหลือเท่าไหร่
154 มันก็ค่อยๆค่อยๆ
โอ้
ค่อยลงค่อยลง
ลงมามันไม่ได้ลงแบบลงฮวบมันจะค่อยๆลงตอนนี้ก็เหลือประมาณ100นิดๆจำไม่ได้
แล้วทุกวันนี้ค่ามะเร็งลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว
ค่ะ
พี่พลมีวิธีการทานสมุนไพรพี่แหม่มยังไงบ้าง ยังทานเท่าเดิมอยู่ไหมคะ
เท่าเดิมค่ะยังเท่าเดิมอยู่
ตอนนี้ยังทานเท่าเดิมอยู่
ไม่ลดเลยเนาะ
ค่ะ
เพราะอะไรอยากรู้เหตุผล
ผมไปหาหมอที่กรุงเทพเขาก็บอกว่า มันยังมีเชื้ออยู่ผมก็เลย เช้าสี่เย็นสี่ไปก่อนเลย เหมือนกันไปก่อนครับผม
ค่ะปีกว่าแล้วสุขภาพแข็งแรงคนนี้พี่พลมีวิธีดูแลเรื่องอาหารยังไงบ้าง
จะไม่ค่อยกินรสจัดจ้านอะไรประมาณนี้หลักๆก็คือของหมักของดองเหล้าเบียร์บุหรี่คือเราจะไม่แตะเลย
ของดองไม่กินเลย ไม่แตะเลย
ตอนเย็นก็จะปั่นจักรยานกับลูก
ปั่นจักรยาน
พี่พลอยู่แล้วมีชีวิตที่ดีขึ้นทุกวันนี้พี่พลมั่นใจเชื่อมั่นในสมุนไพรพี่แหม่ม ยังไงบ้าง
ถ้าให้ร้อยเต็มร้อยนะครับ ดีมาก กินแล้วแบบ คือเรามีแรงเยอะมีแรงทำงานมีทุกอย่างดีขึ้นเยอะเลย อยากขอบคุณสมุนไพรของพี่แหม่มครับ เพราะถ้าไม่ได้สมุนไพรตัวนี้ผมก็ ไม่รู้ว่า จะอยู่อีกนานหรือเปล่า
อยากให้พี่พลให้กำลังใจผู้ป่วยมะเร็งที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ที่เขากำลังท้อหมดหวังเหมือนเราในวันนั้นน่ะพี่พลอยากจะบอกอะไรเขา
ก็อยากจะบอกว่า อย่าท้อ เพราะมันมีตัวอย่างให้เราเห็น ดูอย่างผมก็ได้ครับจากเมื่อก่อน ก็เหมือนว่าจะไม่รอดแล้วผอม ต้องสู้ เพราะเรา มีทั้งเมียครอบครัวลูกอยู่ข้างหลัง เราก็ต้องสู้ครับ
แต่วันนี้ดีใจถึงความพยายามและความสู้ทั้งของพี่อ้อยและก็ของพี่พลจริงๆเพราะเนี้ยเราเห็นผลลัพธ์แล้วพี่ๆว่าพี่พลน่ะมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นจริงๆพี่พลมีอะไรอยากบอกพี่อ้อยหน่อยไหมหรือเป็นแสดงความรักอ้อมกอด อ้อมกอดนี้เป็นการขอบคุณกันไหมคะ
อยากจะขอบคุณภรรยาคนนี้มากถ้าไม่ได้เขา ผมไม่รู้จะเป็นยังไงครับ
มากอดกันหน่อยกอดกันหน่อยกอดกันหน่อยนะ โอ้ น่ารักพี่แหม่มก็ยังเป็นห่วงเรื่องของค่ามะเร็งเนาะที่ลดลงแต่ยังไม่ถึงขนาดกับหมดเชื้อแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ยังมีเชื้ออยู่
พี่พลทำถูกแล้วนั่นก็คือการอย่าประมาท
ค่ะ
และก็ขอให้ควบคุมเรื่องอาหารการกินเหมือนเดิมเหมือนที่
ค่ะ
ครับผม
พี่อ้อยเป็นคนดูแลอย่างดีและอาหารหมักดองของแสลงเราก็งด
หมดเลย
เชื่อว่าถ้าพี่อ้อยดูแลพี่พลดีแบบนี้แล้วพี่พลก็รักตัวเองแบบนี้สุขภาพแข็งแรงอยู่กันไปนานๆแน่
ค่ะ
ครับ
สู้ๆนะคะ
<laughs>
เขาต่อสู้กับมะเร็งจนแข็งแรงขึ้น สามารถใช้ชีวิตได้ปกติ คุณอรรถพลเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกคนค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพ แล้วก็รักษาความสุขในทุกๆวันกันนะคะ พี่แหม่มขออยู่เคียงข้างเสมอค่ะ ติดตามชมเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ที่เพจพี่แหม่มหัวใจใหญ่กว่ามะเร็ง ครั้งหน้าเราจะไปอัปเดตการใช้ชีวิตของผู้ป่วยคนไหน ติดตามชมกันนะคะ